สวัสดีครับวันนี้จะมารีวิวแพ็กเกจบูสเตอร์ปั๊มที่เหมาะสำหรับนำไปใช้กับอาคารสูงไม่เกิน 2 ชั้นนะครับ นั่นหมายถึงว่าสูบจาก ถังเก็บน้ำด้านล่าง ส่งขึ้นไปใช้บนอาคารเลยนะครับ แต่ถ้าสูบจาก ชั้นดาดฟ้าลงมาชั้นติดกระดาษฟ้า ก็ได้ไม่จำกัดนะครับ เหมาะกับการใช้กับห้องพัก ประมาณ 40-50 ห้องนะครับสำหรับในชุดนี้จะประกอบด้วยปั๊มน้ำยี่ห้อ EBARA รุ่น CMB 2.00T ขนาด 1.5 กิโลวัตต์ 2 แรงม้าไฟฟ้า 380 โวลต์ ทำแรงดันสูงสุดได้ที่ 3 บาร์ สูบน้ำสูงสุดได้ที่ 280 ลิตรต่อนาทีนะครับ เป็นแพ็กเกจบูสเตอร์ปั๊มแบบปั๊มคู่นะครับ มีปั๊ม 2 ตัวสลับและช่วยกันทำงานนะครับ ประกอบกับถังแรงดันขนาด 200 ลิตร ยี่ห้อไฮโดรไลน์ ตู้ควบคุมเป็นแบบกันน้ำ2ชั้นมีกระจก สามารถเลือกใช้งานได้ทั้งแบบออโต้และ manual มีฟังก์ชันการตัดน้ำต่ำกว่าระดับที่ถังดูดหรือบ่อดูดนะครับ Low Level ใช้ชุดอิเล็กโทรดในการควบคุมนะครับ Pressure Switch ยี่ห้อ Danfoss สำหรับ Pressure Switch จะมีอยู่ 2 ตัวนะครับ ด้านซ้ายเรียก Pressure Switch หลัก ส่วนด้านขวาเรียก Pressure Switch เสริม Pressure Switch หลักจะตั้งให้ปั๊มเริ่มทำงานที่ 2 บาร์ และหยุดการทำงานที่ 3 บาร์ ส่วน Pressure Switch เสริม จะตั้งให้ปั๊มเริ่มทำงานที่ 1.5 บาร์ และหยุดการทำงานที่ 2.5 บาร์ ตรงกลาง Pressure Gauge นะครับตัววัดแรงดันยี่ห้อ Silvertech เป็นเกจแบบน้ำมันนะครับ มีท่อร่วมทางจ่ายขนาด 2 นิ้ว เป็นท่อ PPR นะครับ ป้องกันการเกิดสนิม 100%นะครับ ประตูน้ำยี่ห้อคิตาซาวะ เช็ควาล์วยี่ห้อยูโรสต็อป มีวาล์วเดนน้ำใต้ถังขนาด 1 นิ้ว แท่นฐานเป็นเหล็กรางขนาด 3 นิ้ว พร้อมยกสูง 10 เซนเพื่อความสวยงาม และลดการเกิดสนิมของฐานรองปั๊ม สำหรับคุณลูกค้าท่านใดสนใจแพ็กเกจบูสเตอร์ปั๊ม งานคุณภาพนะครับ งานสวยๆ แบบนี้นะครับ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 081-682-5330 ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ